วันนี้มาตามดูนะครับปาเจโร่นะครับ Pajero Sport นะครับ โฉมนี้ยังไม่มี diff lock นะครับ แต่ว่ามาดูที่วันนี้คือมาดูคือมาดูแม็กนะครับ ออฟเซ็ตนะครับลบสิบนะครับลบสิบเมื่อใส่กับเจ้าตัว Pajero Sport แล้วนะครับ มิตินะครับลบสิบมันก็จะล้นล้นนิดนิดนะครับทำให้ ลดความเป็น ยีราฟนะครับ สูงชะลูดของเจ้า ปาเจโร่ได้นะครับ ใส่กับยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ อันนี้เป็นรถของเจ้าของสำนักนี่ครับ เสกล้อซิ่งนะครับล้อแม็กจังหวัดเชียงใหม่เราพบกับเจ้าของร้านเลยครับ คุณเสกสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าคุณเสกสวัสดีครับเดี๋ยวคุณเสกนะไปดูล้อแม็กอันนี้หน่อยนะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับ ปกตินี่ล้อแม็กที่ออฟเซ็ต แม็กสิบ สิบหกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แม็กสิบหก เท่าไหร่ครับกว้าง
สิบหกกว้างแปด
กว้างแปด ลบ
ออฟลบลบสิบ
ปกติสิบหกลบสิบนี่มีมีเยอะไหม
ไม่เยอะครับไม่เยอะ
ไม่เยอะใช่ไหมครับ
เฉพาะรุ่นจะทำออกมาไม่กี่ตัว
อ่าเพราะว่าพอลบปุ๊บนี่มิติรถก็คือจะล้นซุ้มนิดนึงพอใส่กับเจ้ามิตซูบิชินะครับปาเจโร่มันก็ทำให้ปาเจโร่มีเหมือนลักษณะของ ยังไงอะกว้างขึ้น
ใช่ครับ
ปกติด้านหลังมัน
ฐาน ฐานล้อมันจะดูหุ่มๆ
อ่ามันจะดูคล้ายๆมุดมุดมุดนิดนึงนะครับแล้วยิ่งปาเจโร่ แนวไฟมันเป็นแนวตั้งด้วยถูกต้องไหมครับ แนวไฟเป็นแนวตั้งมันก็เลยดูจะแบบเป็นแบบเนี้ยฮะ สูงชะลูดขึ้นไป แล้วล้อเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ในซุ้มนะครับ อันนี้คุณเสกก็ใส่แม็กตัวนี้อ่ะคุณเสกนั่งคุยกันหน่อยครับแม็กตัวนี้เป็นแม็กของอะไรครับ
ของคอสมิกครับผม
คุณเสกเข้าไปอยู่หน้ากล้องเลยครับ อะไรนะ Cosmic นะครับ
ไอ้ cosmic ครับ
เป็นของ cosmic
ครับผม ครับ
นะครับ cosmic อ่ะอันนี้เขาเรียกลายอะไร
ลายเหรอเดี๋ยวนะ
อ่ะลายแฉกสิบเดี๋ยวนะสิบมาสิบหก
ใช่ สิบหก
คูณแปด
คูณแปด
ออฟลบสิบนะครับปกติเนี่ยถ้าเป็นสิบหกคูณแปดเนี่ยออฟทั่วไปจะเท่าไหร่ครับศูนย์บ้าง
ออฟลบสิบ ใช่ครับ ทั่วไปจะศูนย์บ้างเงี้ยศูนย์บ้างบวกห้าเงี้ย
บวก อ่า
ประมาณครับ
นะครับ ถ้า ถ้าศูนย์นี้มันจะเท่ากับประมาณไหน
ศูนย์ก็พอดีซุ้ม
พอดีซุ้มเลย
ครับโดยโดยมากแล้วจะศูนย์ครับไม่ว่าจะเก้าจะเก้าหรือว่าแปดครึ่งหรือว่าแปดเงี้ย
ครับ ครับ
ส่วนมากจะทำออกมาเป็นออฟศูนย์
ออฟศูนย์หมดนะครับส่วนใหญ่นะฮะพอเป็นลบลบก็ไม่ค่อยมีอันนี้ของ cosmic นะครับ
cosmic
นะฮะลายก็ ไปเขียนเลยว่าออฟโรดเขาเขียนมาอย่างนี้เลยครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
นะครับนี่นะเขียนออฟโรดมาเลยครับใส่กับยาง บี เอฟ Goodrich นะครับสองหกห้า เจ็ดห้าอาร์ 16 นะครับตัวนี้
เจ็ดห้าสิบ
ต้องยกไหม
ยกสองนิ้วครับ
ยกสองนิ้วนะครับต้องยกใช่ไหมครับอันนี้ใช้โช้คของ Profender Sub Tank นะครับไม่ยกนี้รอดไหมไม่รอด
มันเวลาเลี้ยวมันจะติดติดหน่อยครับ
อ่าครับผมครับ
ติดมุมหน้ามุมหลัง
ครับ เพราะฉะนั้นแม็กชุดนี้ประมาณการเท่าไหร่ครับราคา
ราคาเหรอครับ
ใส่ก็ใส่แล้วก็ดูโอเคนะครับ ดูจากมิติข้างล้อนะครับ
ก็อยู่ประมาณ เหยียบเหยียบสี่หมื่นสามหมื่นกว่าบาท
แม็กเนี่ยนะ
ทั้งแม็กทั้งยาง
อ๋อทั้งแม็กทั้งยางถ้าแม็กอย่างเดียวเหรอครับ
ครับผม แม็กก็หมื่นกว่าบาทครับ
อ่าหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นเท่าไหร่อ่ะคุณเสก
ครับผม ราคา
<laughs> คร่าวๆครับ
หมื่นกลางๆครับ
ครับผมครับครับนี่นะ
อ่า ลบลบ
อันนี้ที่มาดูนี่คือเรามาโฟกัสกันที่แม็กนะครับ คือที่บกสนใจคือแม็กที่มันเป็นออฟเซ็ตลบเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่หาหายากอยู่ นะครับ อันนี้ก็คุณเสกซื้อมาเอาไว้ขับทั่วไป
ใช่ครับ
อ่าแล้วปาเจโร่คันเก่า
คันเก่าขายไปแล้วครับ
ขายไปแล้วนะครับน่านะครับนี่ครับเปิดร้านนะครับเสกล้อซิ่งนะครับ อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรขึ้นให้ตามนี้อ่ะคันนี้มาดูคันนี้ครับ มาเอามาใหม่ฮะ
คันนี้เอามาใหม่ครับ
เอามาใหม่น่าเอามาเล่นเอามาเล่นอีกนะครับ เป็น Mighty X จะเรียก Mighty X ได้ไหม ผมก็ผมก็ถนัด
ก็ได้ครับได้เพราะโฉมไม่ตี้อยู่
อ่าโฉม Mighty อยู่นะครับ เป็นโฟวินคานแข็ง
ครับผมคันแข็ง
ใช่ไหมครับ
ครับ
ได้คานแข็งมาสี่ประตู นะครับ จัดยางแม็กซิสเข้าไปใช่ไหมครับ
อันนี้เอาใส่ใส่เล่นๆไปก่อน
ใส่เล่นๆไปก่อนนะครับแม็กซิสนะครับบิ๊กคอนเจ็ดหกสี่
อ่อนเจ็ด
นะครับ ขนาดสอง เท่าไหร่เนี่ยสองหกห้าเจ็ดห้า
สองหกห้าเจ็ดห้าครับ
อาร์ สิบหกอ้าวก็เท่ากับคันอันปาเจโร่เลย
เท่ากันครับผม
แต่ทำไมมันป่องกว่าเพราะว่าแม็ก
ยางอ่า
แปดจุดห้า
ไอยางไอแม็กมันกว้างสิบครับ
อ๋อแม็กกว้างสิบโอ้โหแม็กใหญ่ก็เลยป่องเลย
ใช่ครับ กว้างสิบลบสี่สิบสี่
อ่าออฟเซ็ตลบนะครับออฟเซ็ตลบเยอะเลยนะครับ กว้างสิบด้วยนะครับ ตัวนี้ทำอะไรบ้างครับ ขับเดิมๆดิบๆอยู่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
อาวุธยังไม่มีอะไรเลย
<laughs> ยังไม่มี
ดิบๆเดิมๆเออพอผมเห็นนี่คุณเสก ไอ้ล้อกระทะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมผมก็สนใจนะ ไอ้พวกกระทะนี่คุณเสกเข้าเข้าไปนั่งใกล้เลยครับ แพงไหมครับพวกนี้
ไอ้นี่ ตัวนี้น่าจะหมื่นประมาณหมื่นนะครับหมื่นหมื่น
ประมาณหมื่นก็เส้นละสองพันห้า
ใช่ใช่ครับ
นะครับสองพันห้า ไอ้พวกกระทะเนี่ยนะครับ เราเลือกออฟได้ไหมหรือว่าส่วนใหญ่ อันนี้มันกว้างขนาดสิบหกแม็กสิบหก
สิบหกครับครับผม
กระทะสิบหกกว้างนะฮะ
สิบหกกว้างแปด
กว้างแปด
ลบห้าลบลบห้าใช่ครับ
ลบห้า เราเลือกลบได้ไหม สมมุติเราสั่ง เอาลบสิบ เอาลบสิบห้า
ไม่ได้ครับไม่ได้
แล้วแต่เขาผลิตออกมามั้ง
ใช่ครับเขาเขาผลิตออกมาเป็นล็อตเลย
อ๋อ ครับครับแล้วมีกระทะเจ็ด เจ็ดนิ้วครึ่งไหม
เจ็ด ผมไม่แน่ใจอ่ะแต่แต่โดยมากจะออกมาจะเป็นแปด
ครับ ครับครับ
แปดกับแปดจุดห้าครับ
อ่ะเอาง่ายๆนะครับ เอามูถึงแม็กกระบะพวกกระบะ พี พี วี โฟร์ วินเนี่ยนะครับ คุณเสกล้อซิ่งเนี่ยนะครับ มีแม็ก 16 กว้าง เจ็ดจุดห้า ออฟลบนะครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
นั่นแหละครับ เพราะว่าถ้า
จะเป็นส่วนส่วนใหญ่จะเป็นแปดแปดจุดห้าเก้า
อ่า บางทีเราต้องการเจ็ดเพราะอะไรนะเจ็ด เจ็ดจุดห้า เพราะว่าหนึ่งต้องการเล็ก
อ่าใช่ครับ
นะครับ แล้วมียางนี่ไหม สองสี่ห้า
สองสี่ห้าเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
16 มี
อ่ามีใช่ไหมฮะเป็นพวกดอกมัดเงี้ยมีไหม
ครับผม มีครับ
มีใช่ไหมครับอ่าแพงไหมครับพวกนี้
ดอกไม้ก็หมื่นต้นๆครับ
อ๋อสองสี่ห้าเพราะส่วนใหญ่คนที่เล่นพวกเล่นคอร์สใช่ไหม
ใช่ครับ อ่า
เขาไม่ต้องการยางใหญ่
ใช่ใช่ครับ
ชาวเขาบางคนก็ไม่ต้องการยางใหญ่
ชาวเขาส่วนใหญ่เลยจะใช้สองสี่ห้า
เออสองสี่ห้า
ครับ เพราะว่ารีโวโมเดลจะสองสี่ห้าจะ
สองสี่ห้ากับแม็กแม็กเดิมของเขาเอ้ยแม็กเดิม
พอดีสุด ใช่ครับกระทะกระทะเดิมเลยใช่ครับ
กระทะเดิมใช่ไหมอ่าเขาจะเล่นกับกระทะเดิมผมไปบนดอยเห็นสองสี่ห้าเอ้ยสองเท่าไหร่นะ
เพราะทน <laughs> สองสี่ห้าเจ็ดห้า
สองสี่ห้าเจ็ดห้า อาร์ 16 ความสูงจะได้เท่ากันไหมรัศมี
ครับผม
กับสองหกห้าเจ็ดสิบอาร์
ความสูง อ่าไม่เท่าครับ
16 อันไหนเล็กกว่า
อ่าเท่าครับ
เท่ากัน
จะเท่าจะเท่าสองหกห้าเจ็ดสิบ
ใช่ไหม
ครับผม
อ่าเห็นเขาหน้าหน้ายางเขาก็จะเบากว่า
อ่าฮะครับ
นะครับอ่านะอีกหน่อยผมว่านี่คืออย่างนี้แล้วแล้วแม็กที่เขาใส่นี่แม็กนะส่วนใหญ่จะห้าเจ็ดนิ้วครึ่ง
ส่วนใหญ่ก็
เป็นกระทะ
กระทะประมาณเจ็ดนิ้วครับ
เจ็ดนิ้ว
เจ็ดนิ้วครับผมกระทะเดิมเจ็ดนิ้วใช่ครับ
อ่ามันก็จะเบาผิว นะครับแต่มันจะมุดซุ้มหน่อย
อ่าฮะ
นะครับคือผมกำลังหาคืองี้คุณเด็กอ่ะอีกคือเมื่อยเมื่อย เราดูลายแม็กคือผมบางทีก็ชอบแม็กนะชอบอะไรต่างๆบางทีเราก็ต้องการแบบ เออลองมาหาแบบ หน้าไม่กว้างมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับยางเล็กหน่อยเดี๋ยวนี้รถยนต์มันมีเสถียรภาพการทรงตัวแล้วนะครับมันก็ยึดเกาะดีแล้ว
ครับ
มายางมันไม่ต้องใหญ่มากแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ๋อกระทะนี้ก็คุณเสกจำหน่ายไหม
อันนี้ก็เอาไว้ใส่ไปลุย
อ๋อใส่ไปลุยด้วย
<laughs> ครับ
นะครับส่วนใหญ่ไม่ทำกระทะขายเหรอ
ก็ตัวตัวนี้ถ้าลูกค้าสั่งครับจะเอามาให้ครับผม
ฮะ อ๋อครับผมครับครับครับได้ได้
เพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะ
อ๋อเยอะกว่าแม็กอีกเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อครับครับเยอะกว่ากิโลพอทราบไหมครับ
ก็น่าจะหนีกันประมาณสามโลได้
อ๋อครับครับครับอ่ารับโทรศัพท์คุณเสกกับบกก็รู้จักกันนะครับมา
ครับ อ่าครับ
ขับรถออฟโรดท่องเที่ยวนะครับในป่านะครับคันนี้ก็เป็นคันหนึ่งที่เอาไว้พอลุยลุยพอเหมาะนะครับคันนี้นะครับปาเจโร่ โฉมนี้จะเป็นโฉมที่ใช้ traction control ในการสู้ยังไม่มี diff lock แล้วก็โฉมเดียวกัน body เดียวกันเนี่ยก็แก้ไฟหน้าหน่อยมันไม่ change นะครับ ก็จะมีนะครับ ในเรื่องของ diff lock มานะครับวันนี้ก็คันใหม่มานะครับ แม็กกว้างสิบนิ้วเลยนะป่องเลยนะมันก็สวยนะ แต่ถ้าออฟโรดจริงเราต้องใช้ด้านข้างนะครับ และนี่ก็คือนะครับ มาเยี่ยมชมครับ มาดูมิตซูบิชิตัวนี้เป็นหลักนะครับ สนับสนุนโดย บก.วิเชษฐ์คาราวาน สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด